เอามาเถอะนะกะไรแม่มา
แต่แต่แต่
เอามาเถอะนะกะไรแม่มาเร็วๆอย่าช้าเลยนะแม่นานวลใหญ่วันไหนแล้วนึกสนุกนึกขึ้นขยับขยับขยับ
แต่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 
หาแล้วหนึ่งมุก
อ่าหนึ่ง
ใช้ได้ใช้ได้เพลงอะไรของมึงมีแต่แตด
แหม
มีแต่ตำเป็ดแต่แตดเป่าแซ่กู
แตดไงแตดไง
แตดเออ
แตดคนไหนลุกขึ้นอ่าพ่อดิ
วันไหนเรานึกสนุกลุกขึ้นขยับ
แตด
ขยับ
แตด
ขยับ
แตดแม่ไม่ต้องขยับนะครับไม่ต้องขยับ ไม่ต้องนะครับ
เอางี้ เอางี้ใช้ไม่ได้แล้ว
ใช้ไม่ได้แล้ว
เป็นรีวิวให้พ่อหน่อยได้ไหม
รีวิวนี่เขายังไม่ตกใจเราเลยเอาใหม่รีวิวได้
ได้เลยนะ
ได้ครับพ่อ
โอ้ยเป็นอะไรหรือ
เอาคนโอ้ยจะมายืนตึงบึ้งได้ไงเรามันก็ต้องมีอาการ
ปวดท้อง
ปวดท้อง
โอ้ยหัวใจ ผม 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 ผม
โอ้ย ผมงอจีบดหัวจะจักอะไรมาผม
โอ้ยหัวใจ ผม ดอก อะไรอ่ะ
ดอกไงดอกดอก
อ๋อดอกบอลดอกตะกร้อใช่ไหม
ดอกทุนโอ้ยเป้าแตกเลย
แหมเฉพาะมาดอกอีตรงหัวใจ ตรงอื่นมีถมมันไม่ดอกเป็นเพราะอะไรมันมาดอกอีตรงหัวใจใครบ้างจะเหมือนกับผมดอกเทิงดอกดอกเทิงดอกดอกเทิงดอกเทิงดอกเทิงดอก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 เทิงดอกเทิงดอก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 เทิง
ใครจะเล่นได้สัก แม่งดอกตรงไหนกูกูมีจังหวะ
ลึ่งเดี๋ยวกูจีบเองดีกว่า
เอาอย่าลมไหมครับอย่าลม
โชคดีนะที่มีเมียแก่
ไอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
เขาดูแลฉันเป็นอย่างดี ยามนอนแล้วก็คอยพักดี รู้อย่างนี้มีไปตั้งนานนะลูกล่างแม้นอ้วนไปหน่อยท้องน้อยยุยยุยก็ดูดี หน้าตาก็เย้ายวนยีอายุแล้วยังไม่ ห้าสิบสาวสาวอย่าเข้ามาใกล้บิ๊กไม่สนใจนะบิ๊กไม่สนหรอก สาวสาวมีแต่กิ้งมีแต่กอกมีแต่หลอกเรา ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันชอบและที่มีเมียแก่ และฉันไม่แคร์และใครจะว่าไง ใครมีนะขอให้จงภูมิใจ ภูมิใจและที่ได้เมียแก่ภูมิใจและที่เอาเมียแก่
ออกไปให้พ้นนะ
เป็นเมียพี่เถอะ เดี๋ยวยกบ้านให้
หวังเงินเดือน
เห็นสาวโดดเดี่ยวแก้มแดงเดินมาดองแดงเดียวได้ว่าดูดูดูก็จะรู้ได้ จะไปแข่งคนได้โดดเดี่ยว
สวยเหลือเกิน
แม่ช่างสวยหยาดเยิ้มและหยดย้อย และสวยไม่ใช่ย่อยยายี รูปร่างนางรอนหน้าเย้ายวนยีและสวยกันไปละละละขี้ทั้งเยี่ยวแล้วแม่จะไปอังกฤษหรืออเมริกาพี่ก็จะกล้าพาแก จะหมดสักกี่แกพี่ก็ไม่กลัวเพราะว่ารักเกลือกลัวอยากเกี่ยว ยอมเป็นชายโฉดใจชั่ว พี่แต่ช่วยรัวป้องเชียว
เอาเลย
ว้าวโอ้ย
ไปไหน
ล็อกไว้
อย่าขวางทางช้างอย่าขวางทางช้าง
คนคนช้างกันไหนเล่นลิเกได้